ปลาร้าบดผัด ของแซ่บอีสานบ้านครูกุ๊กคิ้วสวย กิโลละ 150 บาทค่ะ คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ครูกุ๊กแยกเกล็ด แยกก้าง แล้วค่อยเอาไปบดนะจ๊ะ ตามคำเรียกร้องของลูกค้านะคะ ลูกค้าถามหาปลาร้าผัดค่ะ ครูกุ๊กจัดให้เลยค่ะ พร้อมเอาไปปรุงได้เลย ไม่ต้องมาเสียเวลาผัดค่ะ ครูกุ๊กผัดให้ด้วยเลยจ้า กลิ่นหอมมาเลยค่ะ มั่นใจในความสะอาดของครูกุ๊กได้เลยนะจ๊ะ ครูกุ๊กไม่ได้ใส่สารกันบูดค่ะ ครูกุ๊กจำหน่ายอยู่ที่กิโลละ 150 บาทค่ะ สนใจสั่งทักแชทมาได้เลยนะคะ ปลาร้าผัดของครูกุ๊กจำหน่ายอยู่ที่กิโลละ 150 บาทค่ะ แซ่บเวอร์เลยจ้า